กับข้าว โชคกินอะไร ไหนดูดิ กินอะไรเนี่ย กินอะไรเนี่ย กินกับ ข้าวโพดนี่นะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ผมหากับเพื่อเคยเห็นนะครับ แมวกินข้าวโพดไหมกินหมักสลีครับ
ผัดผักแครอทก็กินเด้
พี่น้องเห็นแมวมังสวิรัติบ่นี่ครับ อาหาร ของแมว คือ นี่ครับ
ข้าวโพดต้ม
ข้าวโพดต้มเด้อพี่น้องเด้อ
อืมอืม
อีกบ่ต้องแบบ เนี่ยสุดยอดแล้วครับ บ่มีเงินซื้อไอ อาหารเม็ด <laughs> นี่ครับโอ้ข้าวโพดพี่น้องเอ้ย
อาหารมังสวิรัติ
กินคักกินแน่แท้ โอ้ยโชค
มันสนใจแล้วฉันจะกิน
สนใจอะไรไหมเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยได้เขาได้บักสลีแล้วบ่สนใจเลยโชค
อืม
โชคเอ้ย อืม โชค กินอะไรอ่ะ โอ้โหกินข้าวโพดพี่น้องเอ้ย หมักของเมืองนุ่นนะ โอ้ เอา
ย่ำน้ำกับบ่ทัน
บอกเขาก่อนดิกินอย่างเดียวคุยคุยกันหน่อยดิ ไปแล้ว แค่นี้แหละ ข้าวโพดเป็นเหตุ